สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน มาค่ะ มื้อนี้กะมาพ้อกันกับออนคือเก่าค่ะ วันนี้ก็จะเตรียมอาหารไว้ให้คุณสามีเนาะ อาหารมื้อนี้เตรียมอีหยังวะติค่ะ ออนก็จะเฮ็ดสลัดนะคะเนาะ ทำสลัดเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าออนมีไก่งวงนะคะเนาะ ไก่งวงออนก็จะเลยจะทำแบบง่ายๆ สลัดนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็น้องจอยเขาก็จะกินอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะเนาะ ส่วนคุณพ่อก็อีกแบบหนึ่ง แต่ละคนบ่คือกันเนาะ สามอย่างนะคะมื้อนี้ อาหารสามอย่างนะคะ โอเค อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวออนก็จะมีแครอทนะคะเนาะ มีแครอทนะคะ เอาหั่นเลยนะคะเนาะ น้องหมาเพิ่นก็มา อันนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะเนาะ เพิ่นเอิ้นขึ้นฉ่ายฝรั่งว่าซั่น <laughs> เชอรี่นะคะเนาะ ออนก็จะใส่ตัวเนี้ยจะช่วยลดความดันนะคะ ผักอันเนี้ยช่วยลดความดัน คนที่ความดันสูงนะคะ แต่ไม่แนะนำนะคะ คนที่ความดันต่ำนะคะ มันก็จะทำให้ความดันเราต่ำลงนะคะ ไม่ดีนะคะ ต้องอย่าทานเยอะนะ คนที่ความดันต่ำเนาะ โอเค แต่ก่อนคุณย่าเนาะ เพิ่นความดันเพิ่นสูง ออนก็สิปั่นน้ำอันนี้นะคะ น้ำเชอรี่ แล้วก็มีแครอทนะคะเนาะ ปั่นให้เพิ่นดื่มนะคะเนาะ แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วออนก็สิปาดไก่งวงไอ้ใส่นะคะเนาะ แตงกวา โอเค จะได้ประมาณนี้นะคะเนาะทุกคนค่ะ ให้ดูอย่างนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศออนก็จะผ่าครึ่งนะคะเนาะ ผ่าครึ่งนะคะ ส่วนไก่งวงก็จะเอาไปให้เพิ่นหยิบเองนะคะ เพราะว่าออนก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อจะทานมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะ โอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเป็นผักสลัดนะคะของคุณพ่อนะคะ โอเค แล้วออนก็จะมาใส่ไอ้ตัวไก่งวงนี่แหละค่ะพี่น้อง ไก่งวง เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะเนาะว่าประมาณไหนนะคะเนาะ นี่ไก่งวงที่คุณพ่อเพิ่นอบไว้มื้อไอ้วันปีใหม่นะคะเนาะ ก็จะเป็นชิ้นประมาณอย่างเงี้ย แล้วออนก็จะไปเข้าไมโครเวฟนะคะ แต่ว่าจะยังไม่เอาเข้าตอนนี้นะคะ เอาไว้ตอนที่คุณพ่อกลับมาจากที่ทำงานก่อน แต่ว่าออนก็จะเอามาใส่ไว้นะคะ ใส่ไว้ในจานนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณพ่อเขาหยิบทานของเขาเองว่าเขาจะเอาประมาณนี้แหละค่ะ สองชิ้น สองชิ้นก็คงจะพอนะคะ เพราะว่าเยอะเยอะไปแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะ มาสองชิ้นเล็กๆก็ได้ เผื่อเขาไม่อิ่มเนาะ โอเคนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ สลัดของคุณพ่อก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกไอ้ออนรีบกลับมาบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวว่ารถโรงเรียนจะมาส่งน้องจอยเร็วนะคะ แต่ว่าที่ไหนได้ นางโทรมาบอกแม่ว่า คุณแม่หนูจะกลับกับคุณพ่อนะคะ วันนี้ไม่ต้องรอ โอเคค่ะ คุณพ่อ น้องจอยก็เลิกเรียนแล้วก็กลับมาพร้อมกันกับคุณพ่อนะคะ ส่วนคุณแม่ก็เลยต้องทำอาหารเสร็จแล้ว ก็รอนู่นแหละค่ะ ประมาณสัก 5 โมงครึ่ง เดี๋ยวพ่อลูกเข้าบ้านกัน แต่ในจังหวะที่รอออนก็จะไปเก็บต้นคริสต์มาสเข้ากล่องนะคะเนาะ เพราะว่ามันหมดซีซั่นคริสต์มาสแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวออนก็จะไปเก็บต้นคริสต์มาสนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวออนก็จะแรปพลาสติกไว้นะคะ รอคุณพ่อเอาใส่ตู้เย็นนะคะ รอคุณพ่อกลับมา ส่วนไอ้ไก่งวงนี้นะคะ เดี๋ยวออนก็ค่อยมาอุ่นตอนที่คุณพ่อจะทานนะคะ แต่ว่าคุณพ่อเขาก็ชอบทานแบบเย็นๆเนาะ ไม่ แล้วแต่เขาว่าเขาจะเอาเข้าไมโครเวฟหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าหน้าที่เราก็เตรียมอาหารนะคะ เราเสร็จแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ก็จะแรปไว้แนวนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวออนก็สิไปเก็บต้นคริสต์มาสนะคะเนาะ เอาพวกของเดคอเรต พวกตกแต่งนะคะ ใส่กล่องนะคะ เพราะว่ามันหมดซีซั่น ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ บ่ยุ่งยากนะคะเนาะ ก็โอเคนะคะ ทุกคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เข้ามาติดตามทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บาย